แอสตาจี ราชินีต้านแก่ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมคุณภาพสูงที่คัดแต่สารสกัดชั้นพรีเมียม เพื่อการชะลอวัยและการลดความเสื่อมของเซลล์ในร่างกายมนุษย์ สารสกัดหลักของแอสตาจี สาหร่ายแดงคือสาหร่ายที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพและความงาม มีสารสกัดที่รู้จักกันในชื่อแอสตาแซนทีน ซึ่งสามารถต้านอนุมูลอิสระ หรือชะลอความเสื่อมของเซลล์ได้ดีที่สุดในโลกณปัจจุบันนี้เลย และนอกจากประโยชน์ของสาหร่ายแดงที่มีต่อการเสื่อมของเซลล์ ยังสามารถลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็ง การย่อยสลายพังผืด ทั้งยังมีส่วนป้องกันในเรื่องของการป้องกันโรคทางเดินปัสสาวะ ท้องผูก หรือริดสีดวงทวาร น้ำมันอะโวคาโด อุดมไปด้วยกรดโอเลอิกที่เป็นไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว มีผลดีต่อสุขภาพ และยังมีงานวิจัยพบว่าช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกายทำให้สุขภาพหัวใจนั้นดีขึ้น อีกทั้งยังช่วยล้างพิษในร่างกาย ช่วยบำรุงสายตา เพิ่มการดูดซึมและการย่อยอาหารให้ดีขึ้นทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น บำรุงจากภายในลดการอักเสบทำให้แผลที่เกิดขึ้นตามบริเวณผิวหนังของเราหายได้เร็วขึ้น ช่วยให้ผมยาวเร็วขึ้นและแข็งแรงอีกด้วย กลูตาไทโอนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่จำเป็นต่อร่างกาย ช่วยรีไซเคิลโมเลกุลที่ไม่เสถียรทำให้เซลล์ต่างๆ ในร่างกายกลับมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกครั้งหนึ่ง ทั้งยังช่วยกำจัดสารพิษและสารเคมีจากการดูดซึมของร่างกาย ขัดขวางและทำให้สารพิษนั้นมีค่าเป็นกลางก่อนที่ร่างกายหรือลำไส้จะดูดซึมเข้าไป ต้านอนุมูลอิสระช่วยป้องกันเส้นใยคอลลาเจนที่ถูกทำลายโดยรังแสง UV รวมถึงป้องกันและเสริมความยืดหยุ่นของผิวได้อีกด้วย คอลลาเจนเปปไทด์คือคอลลาเจนที่ผ่านการย่อยด้วยกรดจนได้อนุภาคที่เล็กที่สุด หรือเรียกอีกชื่อว่า hydrolyzed collagen ซึ่งถ้ามีขนาดยิ่งเล็กเท่าไหร่ ก็หมายถึงประสิทธิภาพของการดูดซึมที่ยิ่งดีขึ้นเท่านั้น บำรุงผิวพรรณให้ชุ่มชื่นอยู่เสมอ ดูแลผิวที่หยาบกร้านแห้งกร้านให้กลับมาชุ่มชื่น กระชับเปล่งปลั่ง เนียนนุ่มดูอ่อนกว่าวัยอีกครั้งหนึ่ง บำรุงเส้นผม เล็บมือ สายตา และยังช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนในบริเวณข้อต่อกระดูกอีกด้วย ซิงค์มีส่วนช่วยในการทำงานของเอนไซม์กว่า 200 ชนิด ช่วยในการย่อยอาหารและกระบวนการเผาผลาญอาหารให้ดีขึ้น ทั้งยังมีความสำคัญต่อการแสดงออกของยีนในร่างกายมนุษย์ ช่วยควบคุมปัญหาสิวที่เกิดจากไขมันอุดตัน ป้องกันโรคมะเร็งเต้านม มะเร็งหลอดอาหารและหลอดลม ช่วยลดการสะสมของคอเลสเตอรอลในร่างกายทำให้แผลที่เกิดจากภายนอกและภายในหายได้เร็วขึ้น มีความสำคัญต่อความเสถียรของเลือด ทั้งยังช่วยควบคุมความสมดุลกรดด่างในร่างกายมนุษย์ได้